PREVIEW ยูโรป้าลีก สลาเวียปรากพบเชลซี การแข่งขันฟุตบอลยูโรป้าลีก 2018-2019 รอบ8ทีมสุดท้าย แข่งขันคืนวันพฤหัสบดีที่ 11 เมษายน 2562 เวลาการแข่งขัน 02:00 น.ตามเวลาประเทศไทย สนามชิโนโบสเตเดียม มาดูกันที่ความพร้อมของทั้งสองทีมนะครับ สลาเวียปรากเจ้าถิ่นจะได้วลาดิเมียร์ คูฟานพ้นจากการโทษแบนกลับมาช่วยทีมต่อกรกับสิงห์บลูได้ในเกมนี้ โดยโทมัสชูเช็คในตำแหน่งมิดฟิลด์ติดโทษแบน โดยโจเซฟ อันบาวเออร์จะได้ลงเล่นแทน คาดการณ์ 11 ตัวจริงของสลาเวียปรากในระบบ 3-5-2 ผู้รักษาประตูใช้โคลา กองหลัง คูเดลา เอ็นกาเด เอ็นกาดุย เดลี กองกลางคูฟาน ตาโอเล่ ฮัสบาวเออร์ ครอน บอลิน กองหน้าสตอต สโคดา มาดูกันที่ฟากฝั่งของทีมเยือนกันบ้างนะครับ สิงโตน้ำเงินครามเชลซีเพิ่งจะลงเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมา ขณะที่วันอาทิตย์นี้สิงห์บลูมีเกมพบกับลิเวอร์พูลรออยู่ จึงคาดการณ์ว่ามาริโซ ซารีจะ rotation นักเตะลงสนามในเกมนี้ ผู้เล่นอย่างวิลเลียน เปโด โอลิเวีย ชิรู ลอส บาร์คลีย์ อันเดรส คริสเตนเซน มาเตโอ โควาซิช ดาวิเด ซัปปาคอตตา และมาร์กอส อลอนโซ ที่ไม่ได้ออกสตาร์ทในแมตช์วันเดย์ไนท์ที่ผ่านมา น่าจะได้ลงสนาม คาดการณ์ 11 ตัวจริงในระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตู เกปา อลิซาบรากา กองหลัง ดาวิเด ซัปปาคอตตา รูดิเกอร์ คริสเตนเซน อลอนโซ กองกลาง กองเต้ โคซิช บาร์คลีย์ กองหน้า เปโด ชิลู วิลเลียน มาดูกันที่สถิติที่น่าสนใจ นับเป็นการพบกันครั้งแรกในประวัติศาสตร์ระหว่างทั้งสองสโมสร โดยสถิติในอดีตชี้ให้เห็นว่าตัวแทนจากเช็กสามารถเอาชนะทีมจากพรีเมียร์ลีกได้เพียงหนึ่งนัดเท่านั้น กับทัวร์นาเมนต์ระดับทวีปยุโรป 9 ครั้งหลังสุด โดยเสมอ 2 แพ้ 6 โดยครั้งล่าสุดเกิดขึ้นเมื่อปี 2000 กับศึกยูฟ่าคัพที่พวกเขาชนะลีดยูไนเต็ดไปได้ 2-1 สิงห์บลูทะลุเข้ามาเล่นในรายการยุโรปรอบ 8 ทีมสุดท้ายเป็นครั้งที่ 10 นับตั้งแต่ฤดูกาล 2003-2004 เป็นต้นมา และพวกเขาสามารถผ่านเข้าไปเล่นในรอบรองชนะเลิศได้ 9 จาก 10 ครั้งในนั้น และการถูกเขี่ยตกรอบครั้งนี้ครั้งเดียวที่เกิดขึ้นคือการปราชัยต่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในซีซั่น 2010-2011 ทั้งนี้ชัยชนะของสลาเวียปรากเหนือลีด 2-1 เมื่อปี 2000 เป็นเกมนัดล่าสุดในการแข่งขันฟุตบอลยุโรปรอบก่อนรองชนะเลิศของพวกเขา โดยเลกแรกการพบกันกับยุงทองสลาเวียปรากเป็นการ ปาชัยขาดลอย 3-0 และครั้งเดียวที่ตัวแทนจากเช็กทีมนี้สามารถทะลุผ่านรอบนี้ไปได้เกิดขึ้นในยูฟ่าคัพฤดูกาล 1995-1996 ที่เขี่ยโรม่าตกรอบด้วยกฎประตูทีมเยือน หลังสกอร์ทั้งสองเลกเท่ากันที่ 3-3 สิงห์บลูทำสถิติเก็บชัยชนะและมีผลประตูได้เสียมากที่สุด ในการแข่งขันฟุตบอลยูโรปาลีกฤดูกาลนี้มากกว่าทีมใด โอลิเวีย ชิรูเป็นดาวซัลโวสูงสุดของรายการนี้ด้วยสถิติยิง 9 ประตู และครั้งสุดท้ายที่มีนักเตะยิงมากกว่า 2 หลักเกิดขึ้นในฤดูกาล 2015-2016 กับอาริส อาดูริสของบิลเบา